สวัสดีพี่น้อง แต่งของกินไปส่งทิมงานเกี่ยวข้าว แล้วสิมีหยังแหน่พาไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย พาเลยเนาะ
อยู่ใส่อยู่กล่อง
มันจะโตมานี่ เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง ตามไปดูกัน
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวเนาะยัง
มาพี่น้องเอ้ย
จาน
บ่ฮู้ว่าสิมีหยัง ตัวนี้น่าสิเป็น
อย่าดื้ออย่าดื้อลูกหลานเขาลูก
อ่อมหอย
นั่งนี่แล้วไม่ได้จะเด้อ
ของเส
เอามายังขึ้น
เอา
เอามานั่งบ่ย่องย่อรถนะ
เอามากินก็ตำซั่วไม่จอย
อ่อมหอย คนมักหอย น้องสลาวคนมักแกงหน่อไม้
อย่าเลือกเพื่ออย่าเลือกเพื่อ
เคยแต่คนมา
อ่อมหอย อ๋อแล้ว ติบเข่าสองติบ
เพื่อ
เมื่อคืนนี่นอนบ่คุมหาทีบเลย
ลงมาเลย
เออเจ๊นี่บ่เผือกบ่
นั่งอยู่นั่งอยู่ ห้ามดื้อ
เผือกบ่จะมา
แล้วก็มีตำหมักทั่วพี่น้อง
อ้าวพี่น้องคนงานคือน้อยแท้นี่นะ
แกงหน่อไม้โอ้ยกับข้าวมีแต่แนวสวด
บ่อีเผือก
สามคนนี่เฮ้ย
จานสวดจาน
แม่บ่
สี่คนสามสี่คน
แล้วก็พี่น้องเอ้ยว่าใหญ่ๆค่ะ
ห้าคน
นั่งทำไม ว่าลายยายห่างเอา
แล้วน่ะ
มีสี่อย่างกับข้าวเฮานะสิเป็นขั่วหมูเนาะ
เผือก เผือกบ่
หัวหมูแบ่งสามบอด
สำบายสำบายดีพี่น้อง
มอมินได้ใส่อยู่กับลุงบ่
นะ
ของแม่
เออลืม
ต้องเฮียน
ไปโรงเรียน
หน่อไม้พี่น้อง
กับข้าวสบายสบายมื้อนี้คนงานบ่มี
แม่
กินกันเองกินหยังก็ได้
ตั้งแต่ลายกันน่ะเนาะ หาคนละสี่อย่างพู้
อายามมาจอย
มันเปื้อน
เปื้อนก็นั่งรถยามหน้านี่สินะ
ถอดเกิบนั่งรถ
ยามดำนาก็ยังอันนั้น
ท่านบ่อิ่มแล้วยังยองๆ
เอาเปิบ
ถอดเกิบนั่งรถ
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
โอ้เสียเลยของหอย
อ่ามันบ่
มันน้อยไงมันเลยอร่อย
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
หอยผัดหอยอัน โอ้น้อยๆมันพอดีเสพ
แม่ครัวกับบ่ไหวแล้วจ้ะ
หัวสำนีพอดีเสพ
อืม เปียกๆว่ะ
งดเอา
ตำมัก ถั่วคุยผักกะแยง
เอ้ยจูบแล้วที่ไม่เดินที่ด้านมีบ่เฮ้ย หอยยังเนาะ
มันก็สิปลิวไปใช้หน้าห้องแล้ว รีบแล้วน้องสลาว
เออมาโอ้ย รอให้จะอยู่พี่น้อง
อย่าบอกอย่าบอกพยายามมันเนี่ย
ไปว่า
เออมันนั่งอยู่เฮ้ยก็อย่างนั้น
มันอยู่หันแล้ว
ถ้ามันนั่งอยู่ซื่อๆนะ ไอ้อย่างแต่มันเวียนพระขาวนี่เจ้านี่ เด้อพี่น้อง
อืมครับ
อืม
ครับพี่เลิศประมาณนี้
แม่น
อาหารบ้านๆ ตอนเที่ยงกินยังจ้อย
ตำถั่วพี่น้องเอา
เอาคือสิตำดูแฮะ
อ๋อ
จะแม่นได้สิบคนนี่บ่เพี้ยนเนาะ
เมนู
นี่นะ มามาพอดีพอดี
ได้บางเฮียน
อืมขาวเจี๊ยดำบ่นะเฮ้ย
แม่ที่เขา
จนลง
ลงป่าเห็นโว้ยมันก็ออกมาแล้วมันชุบไปเฮิงแล้วเนาะ
อืม
มาเบาตาเบาลุง
เฮ้ยเผาแล้วได้เฮ้ยเขาเองชุบเต็มถุงเลยนะ
เร็ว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 
ฮะ
ต้องยกรถไว้ให้เราคันหนึ่ง
มา
แล้วมันดีเท่า มีคน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ที่ยังก็
มา
สวัสดีปะลุง
ไม่ใช่
ก็พายุมันสิมาวันที่สองหาบ่
มามาเฮ้ย
มา
ไปหาผู้
อืมแต่ว่าอันนี้มันช่วงนี้นะเบิดแล้ว
เข้ามาเฮ้ย
ประมาณนะ
มันสิมาลูกใหม่
อย่ามา
ลุงเด้
อีกเหรอวะ
เออ
บ่ยับแต่ขันยามันบ่กิน
อืม
ใครบอกกินแล้วลงท่าเอา
บอกให้พาไปเนาะ
อืม
เออ
นี่
เฮ้ยฮะ
ตั้งลงประดำ
ทางนี้หน้าเขาป้า
บุเขามันได้ป่าวะเรื่องนี้มันดง
โอ้ยเฮากับหยากันแหละ
โอ้ยคุณติดดาวหันหน้าลาย
สีดำแห้งและเกี่ยวคนเดียว
แซ่บมาไหม มาไหม
ลูกก็เมื่อคนเขา
เอาละ
โอ้ย
เออห้อยเบาต้าอะไรพี่น้องนี่
บ่เฮ้ย
ห้อยเบาต้ามาผากว่านเนี่ย
แม่มักทั่วปีเนี่ยก็แม่นของเรา
ทางเบาต้าคือกันบักทั่วนี่จ้ะ
อืมมีแต่ห้องร้านใช่บ่เนี่ย
แม่น หมูนี่ก็แม่นบ่ บ่แม่นพี่น้อง
ไปลุกเลย ลุกก่อน
ปั้นมาแล้วบ่กินมาแล้วบ่
กินแล้วลุง
อ๋อกินแล้วก็ลงอ่ะ
ถือเกี่ยวลงมาลายอยู่บ่มาลุกลืมถือเกี่ยว
เฮ้ยอยู่ก็ อัตรารถนะเฮ้ยมีอยู่
เปลือกนั่งเลย
หนังของโกนเฮ้ยเหี่ยว
น่าเขาซื้อเขาจะกินเซลนะ
บ่กินดอกคันเขาดีออกนะ
เขาซื้อเขา
มันนี่ก็มาเอิ้นเขามันมีคน
อืมอืม
แม่ยังแม่ แบบ
มีก็สิมันมีไปทางใหม่นี่แล้ว
เอามันคือบ่มีที่เนาะแจ้งแบบนี้
ทางมาแจ้งครับลิ้นทางนั้น
แต่มันจะลมลมลงเลย
ทำมาจากสิ้นเดือนแล้ว
ลุก วันนี้มันกี่ตอนจ้ะ แปด
แปดเนาะ
วันนี้สิ้นเดือนกับเขาเขาก็เลยเกี่ยวเขาตอนนั้นเลย
แม่เลย
แม่งั้นเรื่องมันเลย
สร้างราคากระโซะไป
แม่บอกว่า
ที่ได้เกี่ยวน้ำลัง
อันนี้นะเรื่อง
เนาะ
มันดำน้ำลังมันออกน้ำลังบอก
นั่น ตะกะเนาะ หากระโซะ เพิ่มพอเรื่องลุงกัน
เฮ็ดไหมเนาะกินรับเท้า
อืมครับอันนี้บอกจะหอย กาบบาง
กินนะ
อืมเนาะ
พอดีใหญ่แล้วมันมีลูกมัน
เอาเข่าให้เลยจ่อยมามึงน่ะ
มึงไปละ
โอ้โห
มึงก็อยากสะ
อย่าบอกมัน เมื่อไหร่จะง่ายหาจนเบิดติ๊บ
อืม
อย่าว่าเอาบ่อยาก
มันก็มี
ไปเกี่ยวเขามองได้ก็เห็นห่อมองนั่นห่อเมื่อให้มา
อดเอา
<laughs> มันก็มีชีวิตคือกัน
อดเอาพี่น้อง
อืม
ก็มาเกี่ยวเขาไหมจ๊ะ ตัวกับอด มากับมันกิน
มาไปเห็นหน้า
เรียกมันยังจะ
เพื่อ อยู่ใกล้คนในเบิ้ง
อะไรพวกไก่คนงามเพิ่นเผือก
ผักข้าว ผักขา
อะไรเฮ้ยตัวแนวตัวหมาก เวียนลงไป
อืมรองเท้า
หึ
มันมีบ่ตอบ
เป็นต้นเกียร์เขาได้
แม่นบอก
อืม ตัวน้องดำ
รายงานไปโทรไปจังหม่อง
อ่ะ บอก สอง
แม่นบ่สอง
ว่าใช่ ผักท่องหัวใจ
ไป แบบรับเนาะ
ว่าใช่
อืม อันดับแรกก่อนล่ะ
เออ มันแก้ของข่อยก้อนมันอย่าลายว่ะ มันสุดเป็นท่องเหรอ
ให้ดอกนาเนี่ยมันเนี่ยเลย
บ่มีหยังหรอก
ว่าชอบชอบคนเกี่ยว
ตะกี้ข้านขาวจีดำนะพี่น้อง
ไปบ่หลายคนเนาะ
หน้ากองเฮาอีกแล้วครับ มันก้อยมันเป็นหยังหรอก
บอกกันก่อนคันพ้นบ่ห้ามกันมันสิอันนั้นอยู่ พ้นบ่ห้ามมันเลยลง
ปานนี้ผัดผู้เดียวเดียว
ที่อันปีที่แล้วของเขาก็บ่ได้มีหยังเนาะ
บ่มีได้อีเนาะ
อย่างดื้อยังว่านั่งอยู่
งามไฮใหญ่นะอุ้ยงามอหลีหรอ
อืม
ปีนี้ขี้ร้ายอหลีหรอ
ไปไหน
ปีนี้ป้าแล้วรูปร้ายนะเบิ่งครับ
ปีแล้วเขาแล้วก็งามงาม
งาม
ไม่เอาบ่นี่
ได้ตั้งหกเจ็ดชิปบ่พี่เดียวนี่
เขาพัวป้ากันเนี่ยเนี้ย
โอ้
บ่มีคนดูแลว่ะ
โอ้ยปานลุงเราอยู่กันแล้วก็สิลุงมาอยู่
เอาไป
เนาะ
ข่าวสาวโสด
ก็ยังว่า ตกเขามันให้เจาะ
วันนี้นางก็เกี่ยวข้าวผู้เดียว
อืม
เออ ปี
ใช่
งอมงอม
นี้คัน
กัน
คันได้ประมาณ
ร้ายบอลเห็ดมันก็ได้
สี่สิบ สี่สิบนี่เขาก็ดี
ว่านเมื่อหมัดเขามันเมื่อคน
อืม
อ่ะ
รักเดียวแม่
บ่จักอยากไป
ตอนนี้ไม่ไม่ให้งานสองสองบ้าง
คนอยู่บ้านเมียเนาะ
รักอยากไปซอยไม่เท้า
เพราะว่านั่นก็บ่มีคนคน
อืม
ไผ
ก็อีดุเห็นไหม
เออไอ้ต้น
เออ
บ่มีคนคนข่าวเลยจังได้มือคนข่าว
มันมีผู้ชาย
มีแต่แม่ยิง อาจารย์ก็ได้เกี่ยวอยู่ดอกหลายคนอันนี้
เอา ไม่ยิ่งกับคนแล้วแล้วเครือครับเป็นอยู่ตัว
โอ้ย
ไปครับเป็น
ว่าไม่ มันเขาคือเป็นเนาะ
เนี่ย
โตมันคือครับสุดท้ายผมเป็นจ้ะ
เป็นเราก็ขับจนฮอดลาน
เป็นอยู่พี่นะเออ ทุกคนเป็นยังไง
ยังกับรถไทยดิจะตายขึ้นบ่อยมึงน่ะ
แม่ง
ไปอยู่ยังคืนเนาะ
อืม
รถร้านนั้นรถไทยดีนี่ตายเลย
ไปถึงใคร
ไปพูดอยู่ห้องหมอ
ก็ตามรถ
แล้วนักปองเฮียนไปหน่อย แม่แก้ข้าวว่าซั่น
โรงเรียนแม่นเราก็เกี่ยว ผู้หนึ่งสองคนบ่จัก บ่เพิ่นบ่ย่อยก็ไปหาปั่นเขา
อ้ำเขาเนาะเด้
ไปปั่นเขา
อืม
มาขอดก็เข้าโรงเรียน
น่าเกี่ยวกับหัวหันละ
เออ
ลูกก็ลงมาปล่อยง่ายง่ายมันก็
ปั่นกันไปนะลูกนะ เพิ่นเข้าโรงเรียนเพิ่นไปปั่นข้าว เพิ่นเข้า
ผู้สองน่ะเข้าโรงเรียน ผู้หนึ่งน่ะไปปั่นเขา
เขาโรงเรียนมันสบาย เขาก็บ่ได้เกี่ยว
เออ
เพิ่นเข้า
เพราะอยากให้เขาโรงเรียนตอนแรกคุมื้ออะ
เดี๋ยวขาสั้น
เนอ ไปเกี่ยวข้าวอาจารย์
เกมมื้อนี้บ่
เกี่ยวเขาก็อาทิตย์ละเทื่อแม่นบ่ แลงวันศุกร์
หัวลงคอบ่เดียว เดี๋ยว
บะม่วงกับมัดเขา
โอ้ยเกือบ
ถือจ้าหน้าบาโม่จังเลย
เพิ่นมัดข้าวพี่น้องมะม่วงกันนะ
มันแห้งเนาะ
อืม
เมื่อวานเขาเกี่ยวมันนี่ก็แดดแห้ง
เอา
โทรไปเลยดิ
ข้าวเจ้า
โทรไปหาบ่าวโมน่ะ
ได้ประเทศเป็นพอ
ว่าว่าโทษสองหม่องมันบ่แม่นแล้วสองหม่อง
สามคือหม่อง
อืม
แม่เพิ่นหับทรายบ่มือเข้าห้องน้ำซั่นเอ้า
นะเตอ
แล้วก็ใหญ่
โอ้แม่ย่าผู้รับตายน่ะ
ฮะ
แม่ย่าผู้รับตายน่ะ
แม่มะม่วงพี่น้อง มื้อเช้าเข้าห้องน้ำ
ห้องลูกไผ่พอบักคำพอ
<laughs> ว่าเรื่องอื่นเจ้าจอยนะ
ไปเปิดลำโพง
แม่น
บักคำเราเดี๋ยวเข้ามาเขาได้ทางมึงเอา ลูกไปอย่างเดียวมีน้ำ
ห้องได้เบิดพี่น้อง ฮะ
โอ้
โอ้ย
อืมเรียกอะไร
ไล่มาครับป้า
มาก่อน
ได้มาเสียดำบ้าง
โอ้
เกี่ยวอะไร
จากคนเกี่ยวกับเมื่อวานคนทำ เขามัดเขา ก็จะเขาก็ซอย
อื่นแหงเยอะ
เดี๋ยวก็
ของเขาเจ้าเกี่ยวเป็น โกด
เด้อ
มือบ่แห้งเนาะ
มื้อใดบ่แห้ง
เพื่อ
เดี๋ยว
โอ้ย
สิบสองปะ
โอ้ ลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สบายดีพี่น้อง